คนงานก่อสร้างจมน้ำตายหลังกู้อวนคาดโรคประจำตัวกำเริบ เมื่อเวลาประมาณ เก้านาฬิกาของวันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ศูนย์วิทยุของอาสาสมัครสมาคมกู้ภัยบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดเขตอำเภอเกาะช้าง ได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุคนจมน้ำตายบริเวณร่องน้ำใกล้แสงจันทร์รีสอร์ทเกาะช้าง หลังได้รับแจ้งอาสาสมัครกู้ภัยเขตอำเภอเกาะช้างก็ได้รีบรุดไปตรวจสอบยังที่เกิดเหตุทันที เมื่อไปถึงยังที่เกิดเหตุพบร่างของคนที่ประสบเหตุนอนแน่นิ่งหมดสติอยู่ในน้ำ ส่วนบนของร่างกายพาดอยู่กับง่ามของต้นไม้เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัย จึงได้ลงไปนำร่างดังกล่าวขึ้นมาจากน้ำเมื่อนำขึ้นมาแล้ว ก็พบว่าได้เสียชีวิตแล้ว ตามร่างกายไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายแต่อย่างใด จึงได้ประสานไปยังสถานีตำรวจภูธรอำเภอเกาะช้างเพื่อลงบันทึกประจำวันทราบชื่อจากญาติคือนายแจ๋วไม่ทราบนามสกุลอายุประมาณ สี่สิบแปด ปีเบื้องต้นทางด้านญาติของผู้ตายให้การว่าภูมิลำเนาของผู้ตายเป็นคนจังหวัดสุรินทร์ เดินทางมาทำงานก่อสร้างเป็นคนงานของรีสอร์ทแห่งหนึ่งในบริเวณใกล้ๆที่เกิดเหตุโดยในช่วงเช้าได้ลงไปกู้อวนที่วางไว้ในร่องน้ำที่เกิดเหตุซึ่งตัวผู้ตายมีโรคประจำตัวคือโรคลมชักหรือลมบ้าหมูคาดว่าระหว่างที่ลงไปกู้อวนนั้นโรคประจำตัวคงกำเริบและช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ทำให้หมดสติและขาดอากาศหายใจเสียชีวิตในเวลาต่อมาหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจลงบันทึกประจำวันเบื้องต้นเสร็จเรียบร้อยแล้วทางด้านเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสมาคมกู้ภัยบุญช่วยเหลือจึงได้นำศพดังกล่าวส่งโรงพยาบาลเกาะช้างเพื่อให้แพทย์ชันสูตรหาสาเหตุการตายต่อไป
เขาเขาเขาชื่ออะไรนะครับ
ชื่อแจ๋วค่ะ
ชื่อแจ๋ว ตายเสียชีวิตเสียชีวิตตอนกี่โมงครับ
ประมาณเก้าโมงค่ะ
เสียชีวิตตอนเก้าโมง
ค่ะ
เขาเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
มาเจอตอน จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
จังหวัดสุรินทร์นะครับ
ค่ะ แต่ไม่เคยรู้จักพี่น้องเขาเขาไม่เคยบอก เขาเคยโทรหาพ่อเขาเหมือนกัน แต่ไม่ติด
แล้วแล้วพี่เป็นอะไรกับคนเสียชีวิตครับ
เป็นแฟนค่ะ
เป็นแฟนคบกันมาได้สองเดือนละ
สองเดือน เดือนที่สามก็มาอยู่นี่
อ๋อแล้วเขาลงไปทำอะไรข้างล่างครับ
ไปหาหอยค่ะ
ไปหาหอย
มันจะลงไปทุกวันน่ะเนี่ย ตอนเช้าก็ลงไป หาไอ้กู้อวน ตอนเย็นก็ลงไปดัก แต่เมื่อเช้านี่ก็ไม่ได้ดัก ลงไปหาหอยเฉย
เขามีโรคประจำตัวไหม
ๆ มีเป็นลมบ้าหมู
มีบ้าง
แล้วก็ ไอ้ ตะคริวชอบกินอ่ะ
เขามีญาติไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
เขาไม่เคยกินยาเลย บอกให้เขากินเขาก็ไม่กิน กินแต่เหล้าอย่างเดียว
กิน
ค่ะ
แล้ว เขาอายุประมาณกี่ปี
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดอายุสี่สิบแปดปี เขาเป็นคนที่ไหนเนี่ย
เป็นคนสุรินทร์
คนสุรินทร์ เขามาทำงานที่นี่ได้กี่เดือนแล้วพอจะ
เพิ่งจะทำได้เดือนเดียวมาทำที่เนี่ย
มาทำที่นี่ได้เดือนเอง
ค่ะที่ระยองก็ เขาก็มาทำนานนั่นแหละแต่เขาก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรทางบริษัททางไอ้นี่ทางผู้รับเหมาเลย